เราเป็นคนชอบเต้นแซมบ้าหนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่
เรามีหลักยังไงในการที่สะบัดแล้วคอไม่เคล็ด
หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่สองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่ เราเป็นคนชอบเต้นแซมบ้าหนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสหนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่สามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่สองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่สองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่หนึ่งสองสามสี่ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วพอไม่เคสเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่